มาดูโฆษณา Honda สอง ตัวล่าสุดของผม เริ่มด้วยตัวแรก Honda Forza ขอแบบเข้มแต่เรียบหรูใน สาม สอง หนึ่ง ต่อกันอีกตัวนะครับ ด้วย Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ขอแบบตื่นเต้นและมุ่งมั่นใน สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณที่มา Duet โฆษณาของผมนะครับ แต่เพียงแค่คุณใส่ hashtag Honda Mega Fest Duet นะครับ คุณก็มีสิทธิ์เข้าร่วม Challenge ใครที่ทำได้โดนใจสุดนะครับ รับ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบสาม ไปเลย หนึ่ง เครื่อง รางวัลที่ สอง กับ สาม นะครับ หมวกกันน็อกจาก Honda และมีอีก สิบ รางวัล เสื้อแจ็คเก็ตสุด Exclusive จาก Honda Mega Fest สามารถ Duet ได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ประกาศผลทั้ง TikTok Story ของผมและ Facebook รถจักรยานยนต์ Honda ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม และพบกับการรวมตัวครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่ของชาว Forza และชาว เอ ดี วี ที่งาน Honda Mega Fest ที่จะจัดขึ้นที่ Crystal Arena ซี ดี ซี เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ แล้วเจอกัน This video was brought to you by Krit Tone Voiceovers.